ทำให้ผมของเราเนี่ยนิ่มตรงสวยยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ
มาเต็มนะคะ ก็คือจัดเต็มไปเลย เอาไฟแรงสูงไปเลย ไม่กลัวอะไรนะคะไม่กลัว น้องก็บอกว่าวันนี้ 220 ซัดไปเต็มๆ คือเราอยากจะให้เห็นจริงๆนะคะ ว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยไม่ใช่ทุกคนจะเอาไปทำไฟขนาดนี้นะคะ เราบอกว่าป้องกันได้ถึง 220 นะคะ ตัวเซรั่มของเราเนี่ยนะคะ จะอยู่ทนด้วยนะคะ แล้วเมื่อใช้กับการหนีบผมจะทำให้ผมเนี่ยจัดทรงง่ายและเงางามมากขึ้นด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มละ
น้องดูเก่ง
นี่เป็นเซรั่ม
ตัวนี้เป็นเซรั่มนะคะ โอ้โห น้องเริ่มนะคะ อ๋อ น้องแพร เดี๋ยวจะได้ผมที่สวยนะคะ กับความร้อนที่ทุกคนเนี่ยอาจจะไม่คาดคิดมาก่อนนะคะ เอ๊ะ เวลาเราปรับไฟก็คือปรับที่ตรงนี้ได้เลยใช่ไหมคะ ว่าให้อ๋อสวยนะคะ ร้อนค่ะ ร้อนจริงๆนะคะ เพราะว่าผู้หญิงส่วนใหญ่จะไม่เข้าร้านทำผมต่อจะเลือกหนีบผมแทนใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกัน ปกติน้องแพรหนีบผมไหมคะ
อ๋อส่วนใหญ่จะไม่ค่อยหนีบค่ะแต่ว่าจะเป็นคนทำสีผมทำยืดผมไดร์ผมตลอด
ไม่ค่อยหนีบค่ะ หนีบให้คนอื่นค่ะ <laughs> ผมฉันไม่ยอมหนีบใช่ไหมคะ โอเคอ่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทาตัวเซรั่มลงที่เส้นผมส่วนที่เราจะหนีบนะคะ เวลาชโลมนะคะ ให้จับที่ปลายผมนะคะ แล้วก็ส่วนที่เราจะหนีบนะคะ บางคนบอกว่าที่มันแฉะๆเนี่ย บางคนใช้ไปชโลมที่หนังศีรษะเนี่ย มันก็จะรีบแบนเกินไปนะคะ ทำให้ผมเราเนี่ยกลายเป็นคนผมบางทันที นะคะ โอเค ใช้ไม่ต้องเยอะนะคะ พอประมาณ ได้แล้ว นี่แค่ใช้ทาลองดูนะคะว่า ด้านนี้ใช้กับด้านที่ไม่ใช้เนี่ย เรียบฟูต่างกันไหมคะ ปรบมือให้กับเซรั่มของเรานะคะ ต่อไปจะเริ่มขั้นตอนของการหนีบกันแล้วค่ะ แหมดูแล้วน้องบุ๋มนี่เหมือนกับช่าง professional เลยนะคะ คล่องแคล่วว่องไวนะคะ เราจะไปทีละหนึ่งนะคะ
ไม่ต้องไม่ต้องด้านข้าง
หันหลัง น้องจริงๆแล้วหน้าน้องสวยไงข้างๆโอเคนะเห็นครึ่งหนึ่ง
บุ๋มด้านข้าง บุ๋ม บุ๋ม บุ๋มมาด้านข้างก่อน จะได้เห็นไง นั่นแหละนั่นแหละ
เราให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะ นี่แค่ยังไม่หนีบนะคะ อีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ได้ใช้เซรั่มเนี่ยก็มีความชี้ฟูขึ้นมาให้เห็นชัดเจนนะคะ วันนี้นะคะจะสังเกตว่าอุปกรณ์ควันขึ้นเลยนะคะ 220 โวลต์กับเซรั่มของเรานะคะ โอ้ เห็นไหมคะ เรียบไหมคะ ควันขึ้นก็จริงนะคะ แต่เส้นผมก็ยังดีอยู่คงสภาพได้เหมือนเดิมนะคะ ถ้าเราใช้อุปกรณ์แบบนี้นะคะ และไม่มีการป้องกันความร้อนนะคะ ด้วยเซรั่มนะคะ เชื่อไหมคะว่าผลที่ออกมาเนี่ยเส้นผมจะขาดนะคะ แล้วก็ชี้ฟูทันทีค่ะนะคะ เพราะว่าอุปกรณ์เนี่ยจะบอกว่าราคาเนี่ยไม่สูงด้วย และยังใช้ไฟสูงด้วยนะคะ อันตรายมากค่ะ เพราะว่าอีกวันหนึ่งสระผมมาเนี่ยนะคะ ผมก็จะชี้เลย ให้เห็นเลยว่าไปโดนอะไรมา แต่ตัวเซรั่มของเรานะคะ จะช่วยได้ทันทีนะคะ เขาเรียกว่าลดแรงปะทะระหว่างอุปกรณ์แล้วก็เส้นผมนะคะ คราวนี้เรามั่นใจได้ไหมคะว่าเราสามารถหนีบผมเองที่บ้านได้ด้วย แต่ข้อควรระวังก็คืออย่าหนีบทุกวันค่ะ อาทิตย์หนึ่งสัก2ครั้งนะคะ แล้วก็ต่อด้วยมาสก์เย็นสัก1ครั้งต่ออาทิตย์นะคะ ก็จะช่วยป้องกันและดูแล
อะไรนะคะ ถือไหม
เช่นเดียวกันกับการใช้เจลเราใช่ไหมคะ ถ้าเรายังต้องเจอกับมลภาวะอยู่นะคะ เราจำเป็นต้องทาเจลทุกวันใช่ไหมคะ เพื่อป้องกัน การใช้เซรั่มก็เช่นเดียวกันนะคะ แล้วต่อด้วยการบำรุงเส้นผมจากมาสก์เย็นนะคะ อาทิตย์ละ1ครั้ง และสระผมทุกครั้งนะคะ ด้วยเอเซนะคะ ให้น้องแพนหันนิดนึงนะคะ และเอาตรงนี้ไว้ด้านนี้ดีไหมคะ ต่างกันไหมคะ ชัดเจนนะคะ ปรบมือให้กับน้องแพนและน้องบุ๋มด้วยค่ะ
นุ่มไหมนุ่มไหม นุ่มไหมนุ่มไหมนุ่มไหม